ก็สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนวันนี้อยู่อยู่ยาวอยู่เฮือนเรื่องวันนี้นะได้ซีงัวมาสดๆใหม่ๆซีมาเห็ดซอยจอุได้ตับหวานสดๆเนาะเป็นข้าวบางกี้นี่ไปเอานำเพิ่นมาบ่าได้อันสามสิบกีบบ่ได้อันนั้นสับบ่ได้เผาออมสับได้เต็งหัวหนาเอาซิกับหัวหนาก็ได้เนาะ đeo xí xoài xoài bằng bang còn chẳng nên xí hết xoài trụ tạm có bao đây lại đây nơi điều

โอ้สินไม่ไม่ทักคือสีวานขนาดสินนี อ๋อส่วนครั้วนะพี่น้องนี่ส่วนครัวฮว,วสิกับอันเก็บผักไปใส่กับซอยจุอีหยังได้ไปเบิ่งนำกันเนาะโอ้มีหลายแนวอันนี้มักทัวลักทัวผู่เนาะทัวผู่แซ่บหลายไปกลับอันลาบกับเจียวกับปนก็แซบ่บ ผักหอมหอมเทียมมักทัวท่วทัว่วเยาาพูกเองกินเองนักเลงพอ pain bye oh ini มันจะครบแล้วเนาะทั่วคู่เนาะงามอีเลยธรรมชาติธรรมชาติแท้ๆเลย บอสไซฟุนบอสไยพูดยังไงสิที่ฟุนเอาไปวันนี้เราจะไปล้างไปล้างก็ไปกับซอยจุเอาเรียบร้อยแล้ววันนี้ดีซีนสดๆอันนี้มีพักกับ มีมักทั่วฟ้ามักทั่วยาวขอหอมอันนี้สิใส่ใส่แก้วเพียเกี่ยวเพีย

ครับไม่มือฉันละ้นะ,ะเจ้าทำอะไยนะเออพอดีมาเด้อมาเด้อพ่อแมพี่น ใส่ตับได้ไหม <m ats> เออมือนี้ไ่ได้พักหลายรอเก็บอยู่หลังเฮื่อนา่าโอ้ นี่างเงี้ยทำบ่อายุบาถึงบุษมาต์กินไดเนาะอายุบาถึงอายุต้องถึงวะเปล่มือกับเสียสิงตัวนึง

还是那对的，对，我们俩对的。 วางพนักับชื่นกวาง よ <music>